นอนแบบนี้เลยเหรอเนี่ย จะหลับตาทีไร เห็นแต่หน้าพี่มนตรีทุกทีเลย
นอนสโหน
นอนแล้วจ้ะ
ห้องนี้แหละกูจำกลิ่นอีจิ๋มได้
คิดถึงใจจะขาด สุดสวัสดขาดใจเหลือเกิน ต้องมาหาให้ได้สนม
ตายแล้ว พี่มนตรี ตายแล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ยมีคนเห็นหรือเปล่า
เอา
แล้ว
เดี๋ยว โอ้โหไอ้ชิบหายนี่นมหรือจานดาวเทียมเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย
นี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พระเจ้า ไปรอด โอ้โห ชิบหายยังครับ
เบา
ผ่านเข้าลำโพงแน่เลย
แล้วพี่
ๆเบาๆเดี๋ยวใครได้ยินเบาๆ
ก็มัน ก็แล้ว พูดอะไรเนี่ย พอแล้ว
สโน
พี่ทำแบบนี้ถ้าพี่พันธุ์ไม่เห็นแม่ไม่เห็นสโหนต้องแย่แน่ๆเลย
ข้าแม่ทัพมนตรีขอสารภาพความในใจให้รู้ ถ้าข้าจะบอกว่ารักเจ้าเนี่ย ข้าผิดหรือไม่
ลิ้นไม่มีกระดูกพี่จะพูดก็พูดได้ จะให้สโหนเชื่อใจพี่ได้ยังไงฮะพี่มนตรี
เชื่อข้าเถอะ ว่าข้ารักเจ้าจริงสโน รักตั้งแต่แรกพบแล้ว
ปากดีนะ พี่ต้องสัญญากับสโหนก่อน ว่าพี่จะไม่ทำให้ฉันต้องช้ำใจทีหลังสัญญาได้หรือเปล่า
ได้สิ อากาศมันหนาว ขอกอดดวงเก้า
โอ้ย
สักนิด
กอดไม่ได้แม่เขาหวง
ว่าไงนะ
กอดไม่ได้หรอก
ทำไม
แม่เขาหวง
ผมขอสักคืนนะแม่นะ อากาศมันหนาว ขอกอดดวงเก้าสักนิด
บอกว่ากอดไม่ได้ไง
แล้วพี่จะไม่คิดกอดใคร
สาบาน
สาบาน
สาบานเลย5 นิ้วเลย
ไม่เคย
ชักเชื่อไม่ได้แล้ว
พระเอกที่ซื่อ ที่ชื่อนำชัย ขอฝากหัวใจ น้องนี้
ได้ฟังคำพี่ นำชัย ที่พูดอะไรก็ ไม่รู้ อะไรจะขน ดนั้น นี่พวกเดียวกับคนกี้นี้ป่ะเนี่ย
อากาศมันหนาวอะ
ที่พูดอะไร ก็ ไม่รู้ จะมาขอเคียง นั่งคู่ ก็อายคนดู นะพี่
นำชัย จะบุก ดวงดาวอย่าเบรก
ปากหวาน จริงนะพระเอก คนดี
ขอโทษนะ
เอ้วันนี้เซบ่อยจัง
ทรงไม่ค่อยดีเรี่ยวแรง
ความลับของบุคคลทั้งสอง
ข้ารักเจ้าจริง
สัญญาก่อนที่พี่มนตรี
แม่ทัพมนตรี
ว่าจะไม่ทำให้สโหนต้องเสียน้ำตาที่หลัง
และสโน
สัญญาได้หรือเปล่า
สัญญาได้จ้ะ
เชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มองหน้าทีไรใจอ่อนทุกทีเลย
สวยจริงแม่คุณ เหมือนเป็นบุญ นำพาให้มา เจอ อย่าจางห่างหายให้นำชัย คอยเกลอ
มีลูกคอด้วย
ไม่เห็นหน้าน้อง พี่ต้องมองยืนเมื่อสวยจริง นะ เมื่อแรกเจอถูกใจ
รักสักกี่ปี
100 ปี
ดู ท่าที สมัยนี้เชื่อไม่ได้ ทำเป็นเจ้าชู้ หวังเป็นคู่ เคียงไกล มีนานก็ดีแล้วไปนิ่งรักใหม่ หลอกกันเมื่อไรแล้วพี่นำชัยต้องเจอดี
โอ้จ้าพี่ไม่ได้มาหวานล้อถ้าให้พี่กอดพี่หอมน้ำใจก็พร้อมไม่หนี
สัญญาแล้วนะ
จะรักดวงดาวจะคอยเฝ้าทุกนาทีเชื่อนะคนดีรับรองไม่มีงองแง
พูดจริงนะ ขอ แค่ห่วงใย ถ้าพี่นำชัยนั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งกอยเอา ลืมลูกสาว พอแก่
มีลูกคอซะด้วย
ต้องใจกล้ากล้ารีบไปหาพ่อแม่ถ้าพี่ รักแน่อย่าเพิ่งท้อแท้นะพี่ นำชัย
พูดจาพี่ไม่ได้มาหวานล้อม
อย่ามีพิรุธเดี๋ยวเขารู้
ถ้าให้พี่กอดพี่หอมนำชัยก็พร้อม ไม่หนี
พูดแล้วนะ
จะรักดวงดาวจะคอยเฝ้าทุกนาที เชื่อนะคนดีรับรองไม่มีงอแง
ขอ แค่ห่วงใย ถ้าพี่นำชัย นั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งก่อยเอาลืมลูกสาว พอแก่
เห็นไหม ลูกคอเป็นคลื่นเลย
ต้องใจกล้ากล้ารีบไปหาพ่อแม่ถ้าพี่ รักแน่อย่าเพิ่งท้อแท้ นะพี่ นำชัย
พี่แจ๊ รักแน่
ไม่ยอมแพ้
จ้า
จะขอดูแล ดวงดาว ตลอดไป
เสลมูล ไป